มาก
โอ้โห
ไม่
โอ
ยา
้
ยาก
เสียใจ
ก
บอกได้เลยว่าหลายคนนะบางคนนะ
มากอ่ะลุย เหมือนเดิมนะถ่าย
ยากมาก
ขอโทษด้วยนะทุกคน
ยาก มาก
ถึงมากที่สุด
ขอโทษด้วยนะทุกคน
ไม่ใช่ความผิดครู
ไปแล้ว เอายัง
อะไรนะ ไม่ใช่คอ
อ่าอ่าฟังนะคะฟังนะ
มันเป็นเรื่องจริง
ดังๆหน่อยนะ ปาก
เพลงไงอ่ะ
เพลงแรกอ่ะ
เพลงแรกสิ
เพลงของใครรู้ตัวว่าเป็นของใครออกมายืนหน้าด้วยนะ
ไม่เป็นเพลงไง
แล้วประกาศด้วยว่าได้ได้เพลงอะไร
อ่า
โอ้นี่มัน
โห
ไอ้นี่มันฟังแต่เพลง
ลูกหายเอง ลูกหายเอง
ไม่รู้
เพลงแรกไม่เป็น เป็นตรงกับต้า
ฟังก่อนนะผมกับคนยังไม่รู้เลยว่าร้องไง
เป็นตรงกับต้า
ใครเดใครเดเว้ย ถ้าถ้าคิดว่าใช่ตัวเองก็เดินออกมา
ออกมา
เออ อ่าโอเคจ้ะ เพลงแรก Gossip Girly Berry นะจ๊ะอยู่กับครูบี
แม่ก็สี่ไง
เอาไปเลย ต่อไปเพลงที่สอง ชอบเวลานี้ที่สุดรู้สึกมีอำนาจ ใช่ เพลงรักเพลงหนึ่ง
นึกว่าใครเดินออกมา
คิดว่าใคร
ตาก็อยากได้หรือไหมตาก็ต้องอยากได้ร้องเพลงนี้
อ่ะเอาใครเอาใคร
แล้วนึกว่าใครอ่ะนึกว่าใคร
หนุ่มโรแมนติก
ใครชอบเพลงนี้บ้างใครชอบเพลงนี้บ้างเนี่ย
ใครเคยฟัง
วะ
ประกวดแล้ว
เคยฟังผู้ชายผู้ชายเคยฟังป่ะ
ดูหน้าด้วย
ฮะ
อ่ะ
ใคร
ประประกวดราคาเข้ามาละกัน
เสนอราคามา
เสนอ ใครคิดว่าตัวเอง ก็
เฮ้
เพลงรักเพลงหนึ่งนะจ๊ะใหญ่มโนโทนอยู่กับครูบิ๊ก
กูบิ๊กลูก
เพลงต่อไป
ต่อนะครับ
เพลงต่อไปแซ่บมาก อย่าโกรธพวกครูนะ
อย่าโกรธกูนะลูก
ซาร่า ซาร่า
รู้จักไหม
ไม่ใช่เราเปลี่ยน
ไม่ใช่เออ เออ
เราเปลี่ยน
เอาแล้วสิ
ไม่ใช
ไม่ใช่หนู
่
ผู้การขอหยุดหน้าไว้ก่อนนะหน้าเวียนมาก
กำลังค้างมากเลย
นอนทำหน้าเหวออยู่สองคน
ทำไมหน้าซีดขนาดนี้
เพลงนี้ร้องยากครูกันว่าเพลงนี้ยากมันลงมายากสุดแล้วบิ๊ก
ยากสุดวีคนี้นะ
เอางี้ดีกว่าใครคิดว่าเป็นตัวเอง
ใครร้องได้ใครชอบร้อง
ต้าอยากได้
อ่ะไม่มีใครยอม
มีดัน ออกไปเธอ
ใครอยากร้องมั่งอ่ะ
Without you
เมน
มาไร
without you อยู่กับครู
มิ้น
เย
ปุ้มนะคะ
้
แต่เป็นเพลงที่เพราะมากเนาะ
เพลงนี้เพราะมาก
เคยฟัง
แต่เหมาะนะ
อันเนี้ย
เพราะว่ามันมีแหบๆด้วยอ่ะ
ท้าทายความสามารถ
แถบเหมือนกัน
แต่เพลงนี้แรงเพลงนี้แรงไม่มีนี่แบบไม่ต้องร้องเลยนะแรงไม่มี
ตายเลยนะใช่เซฟแรง
ตาย
I can't live อันนี้ป่ะ
ใช่
Yes.
คือโจทย์ยากง่ายมันจะคละ
You
เคล้ากันไป
I can't
อ๋อ
ทุกวีคอยู่แล้วนะ
breathe
แต่ตอนหลังยากมาก
เดี๋ยวมินจะร้อง I can't live I can't live จริงๆ
คือไม่ใคร ไม่ใครก็ต้องโดนเพลงยากอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
I can't live
I can't breathe
อ่ะ
ย้ำย้ำ
ชอบ
เพลงต่อไป อันนี้ร้องยากมาก
เพลงนี้ยากหน่อย
อย่าเลย
Yeah.
ไม่รู้ได้ไง
ต้นเคยฟังเหรอ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณว่าจะเป็นพี่ตุ้ย
ดีจะเจอกันตายกันลุกโซ
ตุ้ยคุณว่าพี่ตุ้ย
ใครดี ใครดี
พี่ตุ้ย
โอ้ไร baby boy
ไม่เพราะเห็นเพราะเห็นท่าเวลาบอยร้องตรงนี้นะ
น่าจะได้
เออ
เหมือนฮิปฮอป
feel
ตูน
อ้าว
อยู่กับครูการนะจ๊ะ ครูการแช่งเอาไว้
คือผมรู้แล้วครับ บอกเพราะว่าครูการบอกว่าผมพูดเพราะ กว่าร้องเลยให้ผมพูดใช่ไหมครับไม่ต้องร้อง
ท้าทายท้าทาย
นี่เพลงนี้ร้องยากนะไม่ได้
นี่
ผมรู้ครับว่ายาก
ง่าย
ข้างหลังมันมีภาษาอังกฤษด้วยนะ
ขึ้นมาก็ภาษาอังกฤษเลยอ่ะ
ข้างหลังมันมีแรปอังกฤษด้วยนะ ปรึกษาบูน่าซาร่าด่วน
Yo this song baby mama อะไรเนี่ย Yo this song baby
ไม่มีแรปภาษาอังกฤษ
มันมีมัน มี
นี่
mama drama
แรปข้าง
หน้าสอง
drama
บนด้วย
วะเนี่ย
อ่ะ บอกแล้วแช่ง
แช่งของบี
ต่อไป
บี เค
อ่ะฟัง
ชอบอยู่แล้ว
โอ้ดีใจมาก
Let's get loud Jennifer Lopez
อัพลงหน้ามาเอาลูก
อยู่กับครูปุ้มค่ะเต้นแล้วนะหนเนี่ยเต้นแล้วนะขอขอขอเลยกลับรอมานานเนี่ยเบื่อเพลงช้า
อุ้ยเสียงขึ้นเฮดมากเมื่อกี้หลง
สมใจมากเลย ขึ้นมาตัวแรก
อ่า Let's get loud Jennifer Lopez อยู่กับครูปุ้มต่อไป
ก่อน ได้ใช้ภาษาสเปนด้วยใช่ไหม
ต่อไปแมนมาก
อะไรนี่
คือเพลงพี่ต้าว่ะ
ขอเลยเหรอ ขอเลยเหรอเนี่ย
ขอไปเพชรเลย
โอเคเหตุผล Black Head อยู่กับครูเบก
ไม่เหมาะเนาะ
อะไรอะไรอะไร
ไม่เหมาะมั้ง
ชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เหตุผล
เออ
แมนมาก
ทุกคนเริงร่ากันสุดฤทธิ์
โน้ไม่เหมือนตอนอยู่พระราชมงคลเลยต้องรู้จักเพลงพวกนี้หมดเลย
เออ
โอเค อ่ะ หลุดโลกนะจ๊ะของวิตามินเออยู่กับครูการนะ
การ
เออ
การจะสอนเต้น
ฉันว่าแต่ละเพลงฉันแบบว่า
การจะสอนเต้นด้วย
เสียววาบเลย
ตัวเสียวตัวเสียว
เสียวเลยเดี๋ยวโยกไปขึ้นมาเลยเดียว
เหลือใครมั่ง ตื่นเต้นนะ ครูชอบมากเลยเวลาเนี้ยอ่ะต่อ
อ่ะ เหลือกี่คนเนี่ย
เหลือใครบ้างครับ
เหลือสี่เหลือสี่
ตุ้ยต้า
ตุ้ยต้าบรูน่าซาร่า
อ๋อ หญิงสองชาย
อ่ะ
ไอ้บอยหลับฝันดีเลยเนี่ย
ต่อไปเป็นเพลงคู่
มันเพลงคู่
บอยหลับฝันดีกันเลย
ไอซ์ลันยู
ต้าไอ้ต้าไอ้ต้า
หน้าตาไม่ค่อยดีจ้ะเออใครอยากได้
ใครอยากได้เงียบทั้งคู่
ต้าอยากได้ไหมครับพี่ต้าได้อะ ผมว่าต้า
มีเสียงหลบด้วยมีเสียงหลบด้วย
โอ้เสียงหลบไม่ใช่ตุ้ยละ
ตุ้ยครับ
ตุ้ย
ตุ้ย
เย้
อ่าอะไรตุ้ย
ตุ้ยตุ้ย
อ่ะคนใจง่ายนะจ๊ะของไอซ์ลันยูอยู่กับครูการนะตุ้ย
ครูมันมีเสียงหลบด้วยเหรอ
นะจ้าจ้าดาดา
อ๋อ
แค่นี้พอ
ยังได้ฮู้ยังได้อยู่ผมนึกว่า
แล้วมีอะไร
ไม่งั้นทั้งเพลงเลยครับ
มีนิดนึงมีอะไรนิดนึง
พูดจะตื้นตกใจเลย
คือแกล้งมันหลบเสียงหลบไม่ได้ไงก็เลยแกล้ง
โอ้
โอ้
ต่อไป
ชื่ออะไร
Music Lover
Music Lover มาชา
เย
จ้ะอยู่กั้บครูปุ้ม
เหลือใครเหลือสองคน
เลส
พี่กับเคน
ร้องคู่อีกเพลงแล้วกัน
เพลงได้มาทุกวันชอบรู้สึก
เพลงนี้ผมก็ชอบ
สาราเริ่มสยองแต่เพลงต่อไปมันมาก
วีคนี้ วีคนี้บูน่าต้องจิกอีกแล้ว
ซ้อมซ้อมร้องนอนกับเก้าอี้
เออ
แค่ intro ก็รู้เลย
ถูกใจ
ให้เราก็ชอบเลยนะ
เสียงก็ได้แล้ว
จริงๆเป็นจริงๆเป็นต้านะ
โอ้ เพลงอะไรคะ Oops I did it again เออ
เกน เปลี่ยนอยู่กับครูบีนะ
นะ
บีนะแก
โอ้หน้าก็ได้แล้วอ่ะ
หน้าก็
โอ้โหได้เลย
แต่ว่า ขอบคุณค่ะ
ใช่เหรอ
แต่ว่าเพลงนี้เสียงต่ำลงไป ถึงก้นบึ้งมาก ๆ เลย
ขุดขุดก็กทมกันอีกแล้ว
รู้คนเดียวเหรอ
ทุกวันว่าเราต้องชอบเพลงเนี้ย
อะไรเอ่ย
ใช่ ครูชอบมาก
ทุกวันว่าเราต้องชอบมากอยู่
เพลงนี้ตาจะชอบมาก
เปิดมาเป็น
กว่าเป็นหมอลำ
คนใจอ่อนบิ๊ก
อะไรเอ่ย
ได้
โอเค โอเค
อยู่กับครูบิ๊กนะจ๊ะความจริงในใจคริสเตนโด
ขอบคุณครับ
จ้า
แต่มันร้องแอบยากมันนะ
แต่เหนื่อยนะความจริงในใจอะ
โอ้ยเสียงสูง
สูงทั้งเพลง
สูงมากเลยเนี้ย
โอเคไหมระบีร้องดี
แล้วมันจะไปค้างอยู่ข้างบนตลอด
น้องมิ้น
ชอบแนวนี้อีกสิ
เลย
อ๋อ เอานะ
ชอบเลยนะ
เขาเห็นว่าเราทำได้เขาถึงให้นะ
อ่ะชอบเพลงนี้ จะต้องบอกความยากแต่ละเพลงใช่ไหม
บอกความยากง่ายใช่ไหมอ่ะบอกกันเลย
อ่ะเริ่มใครก่อน
วีหนึ่งไงความจริงในใจไปเลย
อ่ะเริ่ม วี หนึ่งเลยครับความจริงในใจ
เอาฟังนะคะฟังนะ
เพลงนี้นะครับ ยากก็คือว่า จังหวะ มันเป็น สิบหก beat มันจะแบบซอยเยอะใช่ไหมครับ สองก็คือว่าตัวโน้ตมันจะค้างอยู่ข้างบนเยอะ โน้ตสูงๆเนี่ยจะเยอะมาก แล้วคำต้องชัดมากนะครูการนะเพลงนี้นะ
ต้องชัด
ปากนี่ต้อง อ้าสุดๆอ่ะคือ
ชัดแล้ว
เรียกว่าเพลงนี้แก้ปัญหาของต้าเลยล่ะ
แน่ๆ
ถ้าร้องได้ก็จะเจ๋งเด็ด แล้วก็ร้องแบบ อมคำก็ไม่ได้เพลงนี้
เออกำลังจะพูดนั่นแหละบอกว่าร้องแล้วอมคำไม่ได้เลย
เออ
จะกลายเป็นฟังแล้วอึดอัดเพราะมันเป็นเพลงข้างมันสูงมากเลย
วีสองครับ
ข้างบนหมด โหนอยู่อย่างเดียว
วีสอง
สองก็
น้อง
Let's Get Loud เพลงเนี้ ยมันจะยากตรงที่ว่า
Let's get loud.
เอ่อเพชรต้อง คือด้วยความที่เราเป็นคนนิ่งใช่ไหมคะ คนจะไม่ค่อยเชื่อว่าเราจะร้องเพลงสนุกและสนุกอ่ะ
โอ้
อันนี้ต้องทำไงที่คนจะแบบว่าที่ที่คนดูเขาจะเชื่อว่าเราอ่ะโหยสนุกตั้งแต่ต้นเพลงยันจบอ่ะ นะคะ ต้องพยายามสร้างความเชื่อให้ตัวเองเยอะๆ แล้วก็เป็นเพลงเร็ว เพลงแรกเลยในบ้าน เพราะฉะนั้น ต้องรวมพลังวิ่งกันสุดฤทธิ์
วิ่งค่ะวิ่งใช่ อ่ะ วี สาม
ค่ะ วี สาม เนื้อเพลงเยอะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็หนักไปทางออกจะเป็นพูดพูดซะเยอะเหมือนกันแต่จริงๆในความ การที่เราได้พูดอะค่ะมันมันดูเหมือนจะง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีโน้ตกำกับอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงจะเรียงยังไงให้มันออกมาสวยด้วยแล้วก็ อย่าลืมว่าต้นฉบับเขาก็เซ็กซี่อีกแล้วใช่ไหมคะจากสี่คนมาเป็นสองคนเนาะ ก็คงต้องช่วยกันนิดนึงนะคะ แต่อื่นๆครูบีว่ามันก็ไม่ได้เกินกำลังถ้าจะเทียบกับอาทิตย์ก่อนๆครูบีว่าอาทิตย์ก่อนๆยากกว่าอาทิตย์นี้น่าจะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ซาร่านะคะ ของซาร่าเนี่ยเข้าทางเนาะเรื่องเต้นเนี่ยสู้ตายอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ครูครูปุ้มบอกตอนแรกค่ะ เพลงนี้มันจะมีช่วงเสียงต่ำอยู่ ซึ่งสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่าซาร่าจะกดต่ำไม่ค่อยลงเหมือนกัน อันนี้คงต้องระวัง แต่เดี๋ยวจะพยายามหาทางหนีทีไล่ให้ไว้บ้างแล้วกันนะคะ แต่เราก็ต้องฝึกในเรื่องของกำลังมากขึ้นด้วย เพราะว่าอย่างคราวที่ผ่านมาเนี่ยพอเต้นไปสักครึ่งเพลงแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้ว เสียงแกว่งกว่าตอนที่ซ้อมในนี้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็ยังต้องมีท่าด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คงต้องออกแรงกันเยอะๆ กระโดดเยอะๆ วิ่งเยอะๆ เหมือนกันนะคะ
เออว่า
รู้ดิ
เก่งเนาะ
รู้เลย
อ่านใจฉันดู
แต่ชอบนี้เป็นพิเศษ
อ้าวมาถึงวีห้า
ป้ากำลังนึกอยู่
น้องมิ้น เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องใช้พลังเสียง ทุกหยาดหยดที่หนูมี เพราะว่ามันขึ้นสูงมาก ตรงต่ำก็ลงไปต่ำมากเหมือนกัน จะกว้างมากเลย นี่สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญเลยนะในวีคนี้นะคะ เออแล้วก็กำลัง เพราะเวลานั้นเพลงเพลงช้ามันยากตรงว่า จะร้องยังไงให้ให้คนฟังจับใจด้วย แล้วก็กำลังเรามีเหลือเพียงพอที่จะร้องนะคะนะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ต้องรู้ตัวว่าควรทำอะไรบ้าง
ทีนี้จะเห็นมิ้นหายไปนะซุ่มซ้อม เต็มที่อะไรเงี้ย
คุมโปง
แต่ครูบิ๊กเชื่อว่ามินลองได้เพลงนี้ แล้วจะเพราะด้วย
เสียงโทน
บนเวทีใช่
จะพยายาม
เสียงโทนใกล้เคียงเขามากเลยหรือเปล่า
แล้วจะเพราะด้วย
ถ้าหนูร้องได้นะคุณกันว่าจะต้องแบบสะกดคนดูอะ
แหบๆนิดนึง
อ่า
ต้องแบบ
เพลงมันส่งมากเพลงเหมาะกับ
กระหน่ำอ่ะอืม
อืม
การแสดงสด
ใช่
มาก
อ่ะ ปีหก
ปีหกแล้วครับ มันก็คงยากทั้งเพลงอะ สำหรับสำหรับตูนกูกันว่ามันก็ยากไปหมด
มันยากจริงๆนะครับ
ครูการได้แช่งเอาไว้ทั้งเพลง
มันยากจริงๆนะครับ
ฮะ
แช่งเอาไว้แต่ชื่อ
เนี่ย ทำเป็นเล่นไป
ยากนะไม่ได้ง่ายแต่ว่า
มันยากนะจริงๆยากครับ
โน้ตยากเยอะแล้วที่สำคัญเนื้อเพลงเยอะแล้วแล้วมันจะต้องรวบคำเยอะอะ เหมือนแบบว่าเซ็งต้องเซ็งแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่มันต้องรวบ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 เยอะเพราะคำมันเยอะแต่
แต่เผอิญเขาโชคดีว่าจังหวะ
จังหวะเนาะ
จังหวะ
เขาดี
แต่แต่ว่าสิ่งที่ตูนโชคดีคือเป็นตูนเป็นคนร้องจังหวะ
การเป็นคนได้จังหวะ ใช่จังหวะ
แม่นมาก
จังหวะดี
แม่นมาก
แม่โนจะเพี้ยน
จังหวะแม่นอย่างเดียว
ค่ะ
แม่นกว่าโน้ตอ่ะ
ค่ะ
แม่นกว่าโน้ตเยอะอะ
แม่นกว่าโน้ต
มันเหมือนแล้วจริงๆมันเหมือนจะพูดนะแต่ว่ามันมันมันค่อนข้างเป็นเมโลดี้ที่ชัดอะคือถ้ามันเหมือนกึ่งร้องอะเป็นกึ่งร้องที่ถ้าเพี้ยนเนี่ยจะชัดเลย
เอาล่ะ กึ่งร้องกึ่งพูด
จะยิ่งชัดอะจะยิ่งแบบ แล้วเพลงนี้เป็นเพลงดาบสองคมมากเลยนะว่าคือถ้าตูนไม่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 จูนเจอเนี่ยจะกลายเป็นเพลงบ่นอะเป็นเพลงน่าเบื่อไปเลยอะมันจะไม่ใช่เพลงที่เหมือนแบบว่าวิคที่แล้วที่แบบสามารถจะ
มันส่งใช่
คิกขุน่ารักเต้นได้แต่เพลงนี้เป็นเพลงแบบ เพลงถ้าเบื่อคนเข้าห้องน้ำอ่ะคนพักเข้าห้องน้ำช่วงเนี้ย จริงๆเอาเหมือนเหมือน
จะดึงใช่ถูกต้อง
ใช่
เหมือนเราไปดูฟังเพลงแล้วแบบอุ้ยเพลงนี้จะของวิ่งไปฉี่ก่อน
เออ
ค่อยกลับมา
เรื่องจริงเลยเพลงนี้ถ้าดึงคนไม่อยู่นะ คนก็กินหนุบกินหนับกันไป
คนก็จะหันแบบเออเมาส์กันสุดฤทธิ์อ่ะเจ็บเจ็บแล้ว นั่นแหละ
วีเจ็ด อ่าวีเจ็ด
อ่ะผู้การต่อ
วี เจ็ด แล้วครับ หลุดโลก คือจริงๆจริงๆครูกันว่าเพลงนี้ไม่ได้
เพลงยากนะ
สิ่งที่ยากเนี่ย คือมันต้องโฮอยู่ทั้งเพลงอ่ะเพราะมันเพลงแบบดนตรี
สูงด้วย
สูงด้วยเร็วด้วยคือพี่วิตามินเอร้องไว้สูงมากอาจจะต้องมาเปลี่ยนคีย์อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน
เรื่องคีย์เดี๋ยวต้องมาคุยกับกูบีอีกที ปรับปรับ แต่ถ้าลงลงแบบสบายก็ไม่เอานะเพราะว่าเพลงนี้มันต้องพุ่งหน่อย
เธอมันใจร้ายจัง
เสียงมันต้องพุ่งอ่ะ
แต่คืออาจจะลดให้เหมือนที่คุณบิ๊กบอกอ่ะต้องลดลดลงเอาพอดีสูงอ่ะ
เนาะเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานคุยกับครูปุ้มแล้วว่าถ้าตอนแรกจะดูต้นฉบับแล้วเราจะให้ร้อง octave ล่างเนี่ย
ไม่
มัน
ไม่
ได้ไม่
จมเลย
work
สนุก
มันจม
โยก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 เข้าใจมันหลุด
มันไม่สนุกอ่ะ
มันไม่มันอ่ะ
โลกไม่ได้
คือต้องแบบเต็มพิกัดอ่ะแต่ว่าร่างกายต้องเอาอยู่จริงๆอ่ะเหมือนต้องใส่ต้องวิ่งต้องต้องวิ่งด้วยกระโดดด้วยร้องด้วยอ่ะเพลงเนี้ย
ครับครูกลางครับ
เนี่ยได้โชว์ศักยภาพของโด่งเต็มที่หน่อยเพลงนี้
ต้องวิ่งด้วยแล้วร้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ต้องลองอย่างนั้นเลยครับ
เวลาซ้อมอ่ะ
ครับอาทิตย์นี้คงต้องวิดพื้นกันอีกหลายหลายยกทีเดียว
เพลงนี้ออกกำลังกายเยอะเลยอะ
ฮะ
แทบทุกคนเลยนะเนี่ยออกกำลังกายกันแบบ
ใครละ
บอย เหตุเหตุผลเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องยากนะ
ครับยาก
เออคือถ้าร้องเฉยๆใครก็ร้องได้
ครับ
มันยากตรง dynamic เพลงเนี้ย น้ำหนักดังเบาในเพลง
เสียงก็สูง
บอยจะเป็นคนร้องแบบ วูบวาบอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าวูบวาบไม่ดีเนี่ยมันจะฟังมันไม่น่าฟัง
ตอนหลังตอนหลังอะ
ครับ
อารมณ์เพลงสำคัญตรงเนี้ย
เอาตับไตไส้
ต้อง
ไม่แล้วของมิ้
ถึง
ตับ
นท์จะ
เนื้อเพลงเลยอารมณ์
ไตไส้
เสียงสูง
สูงสูงอีกแล้ว
สูงได้ใจแต่ร้องปกติร้องคีย์นี้ถึงอยู่แล้ว
<laughs> สูง ถึงครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละเพลงนี้ก็จะมีประมาณนี้
ขอบคุณครับ
ผิด
มิ้น เครียด เป็นไร
อ้าปากอยู่
original
original
อ๋อฟังอยู่เหรอ
อ่ะต่อไป
นี่นะอ้าปาก
ก็
ยากมาก
หวอเลย
ลากไป
ไม่รู้
เออ
<laughs> ก็นี่เพลงมันจะแบบ
ลากไปได้ยังไง
ไปแบบเต็มที่
มันซึ้งอ่ะ
แล้วลงยาวด้วยนี่ลงเขายาวด้วย
เออทีนี้ของก้อเนี่ย
โอ้ต้องตัด
ด้วย
แปดครั้ง
บุคลิกท่าทางมันมันยังซึ้งไม่พอนะที่คุณบิ๊กว่าเสียงร้องอีกเสียงร้องเพลงนี้นะถ้าเพี้ยนนิดนึงนะ
ใครชัดเจน
ไปเลยคนจะแบบไม่เชื่อเลยว่าเป็นเพลงรัก
เพลงนี้ยังอยู่
เพลงนี้ยังอยู่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบบโน้ตต้องเป๊ะมากเชมาก แล้วคอร์ด
ลูน่า
ประหลาดประหลาดค่อนข้างเยอะ
ใช่เยอะมาก
ใช่ไหม major อยู่ดีมาเป็น minor
ทำเคล็ด
เอ่อเป็นดิมเฉยเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ง่ายต่อการหลงคีย์มาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ทีนี้ค่อนข้างฝึกได้อยู่
ไล่โน้ตซะเยอะๆเลย
ครับ
เลิกช่วยคนอื่นพักหนึ่ง
ด้วยเลย
<laughs> ช่วยคนอื่นให้น้อยลงพักหนึ่ง
แล้วถ้าไงตอนหลังนี่
แล้วตอนหลังมันหลบหมดเลยนะ
เสียงหลบก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว
ขำก็สิ
แต่เวลาหลบแล้วจะจะระวังมันจะปิ้นเท่านั้นเอง แต่เสียงหลบค่อนข้างแข็งแรง
มันเป็นเสน่ห์อ่ะ เดี๋ยวค่อยลองอย่าเพิ่งเขาตกกลิดอย่าเพิ่ง
แค่นี้ครับประมาณ
ครับ จะพยายามครับขอบคุณมากครับคุณครูปิ๊กครับ
ครับผม
ค่ะของบลูน่า
บูน่าดู
ของบลูน่านะคะ เพลงนี้ได้จิกกันอีกรอบแล้วเนาะ ก็จริงๆในเรื่องของอารมณ์คงไม่ยากสำหรับบลูน่าแต่ว่ามันจะมีตรงไอ้ตรงเสียงลอยๆอะค่ะไอ้สูงๆ เหมือนกับเป็นช่วงเสียงหลบนิดๆนะคะ
เอ่อ
ใช่ไหมตรงช่วงฮุกอะค่ะ
ที่ ปลุกฉัน
อ่าเนี่ยแหละที่จะที่จะต้องทำกันบ้านกันเยอะนิดนึงเพราะบลูน่าจะติดตรงพวกนี้จะไม่ค่อยมั่นใจแต่จริงๆอะร้องได้นะคะแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทำได้ดีขึ้นด้วย เพียงแต่ว่าทำไงถ้ามันร้องหลายๆทีเนี่ยจะทำไงให้มันเหมือนเหมือนกันทุกครั้งใช่ไหมคะคงมารักษา ใช่ค่ะคือบางบางบางทีก็มาถูกเลนบางทีก็ไปผิดเลน
ค่ะ
นะคะแต่อันนี้คิดว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นน่ะ ประสบการณ์จากอาทิตย์ก่อนๆน่าจะสอนมาบ้างแล้วเนาะ แต่อยู่ที่เราแล้วนะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามาทำกันบ้านกันได้เลยค่ะ
เสริมได้ไหม บรูน่าเป็นคนร้องดังร้องแรงแต่เพลงเนี้ยเนาะ
อืมเพลงนี้ต้องต้องต้อง
ต้องเบา
หลีลง
ท่อนแรกๆก็ร้องแบบลมๆ
อารมณ์คล้ายๆเพลงอาทิตย์ที่แล้วอะ
มันจะบิ้วขึ้นเรื่อยๆ
อ่า stop
Stop อะ
บูน่าขึ้นมาแรงเลยอะใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้อง
นั่นแหละ
ต้อง
ขึ้นมา
เผลอเผลอเมื่อไหร่มันจะพรวดออกมาทันที
ระวังพวกแรงของตัวเองดีๆ control ไม่อยู่
อ่ะคนสุดท้าย
ของตุ้ยกูกันว่าเพลงนี้ยากของสำหรับตุ้ยเลยคือแค่เสียงหลบอ่ะ
นิดเดียว
เสียงหลบกับจะร้องยังไงให้มันดูแบบไหลๆได้อ่ะ
<laughs> แหบกันโชว์แล้วครับ
ใจจะร้อง
แล้วก็ความเป็นฝรั่งของเราอ่ะมันต้องลดน้อยลงอ่ะ
เออน่าจะต้องร้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยอ่ะ
กากออกเลย
มาเดี๋ยวดูเดี๋ยวว่ากัน
อืม
เอาเป็นโอ้ได้แทนได้ไหมครับ โอ้ย จะจะจะดาดาโอ้ยจะจะดาดาจะจะจะดาดา อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
เล่ไม่เอา
ล่อแรงมากตุ้ย
มันอู้ไม่ได้ดิครับ
โอ้
แหบมาก
โอเค